สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ หลังจากเมื่อวานเราปล่อยคอนเทนต์ไปว่า ตัวละครในเกมเกนชินจะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ คนก็เกิดคำถามในใจว่าเฮ้ย ถ้าตัวละครหลังๆมันเก่งกว่านี้เนี่ย เกมจะพังหรือเปล่า สมดุลเกมจะเสียไหม ถ้าให้พูดกันตอนต้นคลิปนะครับ บอกเลยว่าต่อให้ตัวละครยิงแสนล้านครับ เกมก็ไม่พัง สมดุลเกมก็ไม่เสีย ยังไงอะ ยิงแสนล้านนี่มันขี้โกงมากเลยนะ ยิงทีนี่ตายทั้ง map เลยนะ แล้วมันจะไม่ทำให้เกมเสียสมดุลยังไง คำตอบคือ เวลาที่เขาออกแบบเกมครับ เขาออกแบบมาเพื่อผู้เล่นส่วนใหญ่ และยิ่งเกนชินเนี่ย ถ้าคุณสังเกตดู การออกแบบตัวละคร การออกแบบอีเวนต์ การออกแบบ map ต่างๆ หรือคอนเทนต์ท้ายเกมพวก Abyss เนี่ย เขาทำไว้ให้ ทุกคนสามารถผ่านได้ แม้กระทั่งคนใช้แอมเบอร์ก็ตาม เราต่างรู้กันดีครับว่าแอมเบอร์เป็นตัวละครระดับ 4 ดาวที่เกือบจะ 3 ดาวอ่ะ ถูกป่ะ คือน้องเขาเนี่ยมีจุดอ่อนค่อนข้างเยอะและเล่นยากมาก แต่มีหลายช่องใน YouTube ใช้แอมเบอร์ผ่านดันสูงๆได้ ผ่านอีเวนต์โหดๆได้ ทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะเขาเก่งเหรอ ไม่ คำตอบคือเพราะเกมออกแบบมาอย่างนั้นครับ เกมเนี้ยออกแบบมาให้คนที่ ไม่มีงบสายฟรี ปั้นตัวไหนก็เล่นได้หมด และมันเกี่ยวอะไรกับตัวละครเก่งไปเกมจะพังไม่พังคำตอบคือตัวละครที่เก่งเกินไปครับ ผมยกตัวอย่างเวอร์ๆนะ ยิงแสนล้านเงี้ย อย่างที่ผมพูดต้นคลิปอะ ทำให้เกมพังไหมคำตอบคือไม่พัง เพราะเขาจะไม่ออก dungeon ที่ support ตัวละครแสนล้านนั่นแค่ตัวเดียวแน่ๆ เพราะถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ยคนจะเลิกเล่นกัน เกมอะครับเขาต้องวางแผนก่อนว่าทำยังไงให้คนเปิดตู้ทำยังไงให้คนเล่นเกมยาวๆ ไม่เลิกเล่น ถ้าเกิดว่ามันมี dungeon ที่แบบว่าต้องใช้ตัวละครยิงแสนล้านผ่านนะครับ แล้วคนทั้งเซิร์ฟเนี่ยมีตัวนั้นแค่ไม่กี่คนเนี่ย คนก็เลิกเล่นถูกป่ะ นี่แหละคือประเด็น ตัวละครที่เก่งมากๆ เก่งเกินไปเก่งจนเวอร์เนี่ย มันไม่ทำให้สมดุลเกมเสีย เพราะเกมนี้ครับ คุณไม่ได้ไป PVP กับใคร คุณไม่ได้สู้กับใคร ตัวละครยิงโคตรแรงเป็นแสนล้านอย่างที่ผมว่าเนี่ย คุณเอามาเล่นปาร์ตี้ เพื่อนก็ happy เคลียร์ดันง่ายดี เหมือนยืนร้อยคุณยิง หรือกระทั่ง คุณเอาไป เล่นเองเนี่ย คุณก็คิดทุกอย่างง่ายขึ้น มันคือความสบายใจของคุณ คุณสนุกของคุณเอง ไม่มีใครเสียอะไรกับคุณเลย ถูกปะ อ้าว แล้วถ้าอย่างนี้คนไม่มีก็ลำบากสิ คำตอบคือเกมออกแบบมาเพื่อทุกกลุ่มผู้เล่นครับผม เขาไม่ออกแบบให้คนที่มีของครบเล่นได้แค่คนเดียวแน่ๆ ดังนั้นครับ ถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมนี้จริงๆ คุณใช้แอมเบอร์ ใช้ลิซ่า เคยะ บาบาร่า คุณก็สามารถเคลียร์คอนเทนต์ได้เกือบทั้งหมดของเกมอะ Abyss ผมต้องบอกว่ามันเป็นจุด ยกเว้นนะ เพราะมันต้องปั้น 2 ทีม แล้วบางทีเนี่ยมันจำกัดธาตุด้วย อันนี้เราจะไม่พูดถึงกัน แต่คอนเทนต์เกือบทั้งหมดครับ รวมถึงอีเวนต์ต่างๆด้วยเนี่ย ตัวละครทั่วไปในเกมครับ 4 ดาวก็ผ่านได้หมดแล้ว แล้วตัวละครที่เก่งเกินไปเนี่ย มีแค่หน้าที่เดียวคือทำให้คุณเล่นง่ายขึ้น ไม่ได้ทำให้เกมพัง ง่ายขึ้นยังไง ตัวอย่างที่ดีที่สุดครับ เทพขี้เมาเวนตี้ มาตอนต้นเกม ทุกคนที่มีครับ เกมกลายเป็น Easy Mode เทพเวนตี้ Easy Mode ครับผม เล่นเกมง่ายขึ้นมาก แล้วเกมพังไหมถาม มีเวนตี้เกมง่ายขึ้นแต่เกมไม่พัง ไม่มีเวนตี้เกมยากขึ้นแต่เกมก็ไม่พัง ตัวละครที่เก่งเกินไปในเกมนี้เนี่ย มีผลแค่ช่วยคุณนะครับ เล่นเกมนี้ง่ายขึ้น ถ้าคุณไม่ชอบเล่นง่าย คุณก็ไปปั้นแอมเบอร์ ไปปั้นลิซ่า ปั้นเคยะ ปั้นบาบาร่า แค่นี้ก็ยากขึ้นแล้ว แต่ถ้าคุณชอบแบบ Easy Mode ยิงแป๊บๆตายทุกอย่างจบไว คุณจะทำเป็นกวานอี C6 ธนูเอมอสโบขัด 5 ก็ไม่ผิด เกมง่ายขึ้นคุณเล่นสบาย แล้วเกมพังไหมคำตอบคือไม่ ทุกครั้งที่เกมอัปเดตครับ ตัวละครย่อมต้องเก่งขึ้นอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้ว อย่างเกมฮงไกนะครับ damage ตอนเกมเพิ่งเปิดอะหลักหมื่น แต่พอผ่านถึงปัจจุบันเนี่ย3-4 ปีเนี่ย damage หลักล้าน10 ล้านอะแรงขึ้นเป็น100 เท่า แล้วเกมพังไหมคำตอบก็คือไม่ เอ้า ถ้าอย่างนี้แล้วคนเล่นใหม่เขาจะผ่านได้ยังไงอ่ะ ก็ตัวใหม่มันตีเป็นหลักล้าน ตัวเก่ามันตีเป็นหลักหมื่นคำตอบคือคนเล่นใหม่เขาดูแลตัวเองได้ เพราะเกมเนี่ย ถ้าออกแบบมาดีนะ คนเล่นใหม่มาปุ๊บ ของอัดเข้าไป ตัวละครยัดเข้าไป Primogem แจกเข้าไปครับ เดี๋ยวก็มีตัวมาเล่น แล้วยิ่งเกิดคนเล่นใหม่เนี่ยมาตอนตู้หลังๆนะครับ ตัวละครที่ได้เนี่ยย่อมต้องเก่งอยู่แล้ว เอาตัวละครแบบ rate หลังๆเก่งๆเนี่ย ไปผ่านเนื้อเรื่องตอน AR 1 ถึง 50 เนี่ย เอาตัวละครแบบเทพแผ่นหลังๆมาเล่นเนี่ย มันเรียกว่าเดินเดินผ่านเลยดีกว่า สบายๆง่าย ๆเลย นั่นแหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่าเก่งไปยังไงเกมก็ไม่พัง แถมคนเล่นใหม่ชอบด้วยเพราะว่าตัวละครเก่งผ่านคอนเทนต์ง่าย ศึกษาแป๊บเดียวผ่าน ไม่เหมือนกับเราตอนเริ่มเกมถูกป่ะ มีแอมเบอร์ต้องมานั่งยิงมอนถือโล่ให้โล่มันไหม้แล้วปัจจุบันทำยังไง กด ulti ทุกอย่างระเบิดโล่ระเบิดมอนพร้อมกันเลย ไม่เห็นมีใครบ่นเกมพังสักคน ก็มันออกแบบมาอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ตัวละครยิงเป็นล้านแสนล้านอย่างนี้ก็ตามครับ เกมไม่พัง มันอยู่ที่คุณน่ะ เปิดได้หรือเปล่า เปิดได้แล้วเนี่ย ใช้หรือเปล่า ถ้าใช้แล้วเกมง่ายขึ้นง่ายเกินไปเนี่ย คุณก็ไม่ต้องใช้สิง่ายป่ะ เออ มันไม่มีการ PVP เกิดขึ้น นี่คือประเด็นเลย มิโฮโยไม่ทำเกม PVP เพราะว่านอกจากการ ปรับสมดุลตัวละครยากแล้วในโหมด PVP เนี่ยมันทำให้เกมเนี่ยออกแบบยากขึ้นด้วยเกมไหนเป็น PVP นะมันจะทำยากกว่าเกมไม่ PVP ครับผมนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆส่วนเกมอย่างมิโฮโยที่ทำออกมาทั้ง Honkai Impact Genshin Impact เนี่ย ไม่มี PVP ครับผมดังนั้น ตัวละครจะเวอร์แค่ไหนไม่มีใครว่า มันไม่ได้แบบว่าคุณเล่น PVP กันมีตัวหนึ่งมายิงคุณนัดเดียวตายอย่างเงี้ยคุณก็เบื่อ แล้วทุกคนก็เซ็งทุกคนต้องเปิดหามันไม่ใช่อย่างนั้นเกมนี้เนี่ยผมย้ำทุกครั้งว่าตัวอวยครับเล่นได้ปั้นได้ปั้นจนจบเกมเลยก็ได้รักแอมเบอร์ปั้นแอมเบอร์รักลิซ่าปั้นลิซ่าไม่ผิด ตัวละคร ที่ไม่เก่งเอามาปั้นก็ไม่ผิดถ้าคุณอวยตัวละครเก่งไปคุณปั้นได้มันทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นและเกมก็ไม่พังด้วย ไม่มีเกมไหนพังเพราะตัวละครเก่งเกินไปครับผม มันจะพังก็ต่อเมื่อตัวละครกากเกินไปและผ่านคอนเทนต์ของเกมไม่ได้นั่นแหละเกมพังแน่นอนเพราะคนผ่านไม่ได้เขาก็ไม่เล่น แต่ถ้าเกิดมีอะไรที่ทำให้เขาผ่านเกมได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นสนุกขึ้นเกมก็ไปต่อได้ แล้วทุกครั้งครับเราจะเห็นเลยว่ามิโฮโยครับการปล่อยตัวละครแต่ละครั้งของเขานั้นจะเน้นเรื่องของบทบาทและเนื้อเรื่องมากๆไม่ได้แบบปล่อยมาเป็น art ตัวใหม่เนื้อเรื่องเป็น wording เล่าประวัตินิดเดียวแล้วก็ให้เปิดหาแต่เขาปั้นมาทั้งหมดคือทั้ง เบื้องหลังจุดกำเนิดเนื้อเรื่องความสัมพันธ์ให้เรารู้สึกอินและซึมซับไปกับตัวละครนั้นดังนั้นครับถ้าเกิดคุณเป็นสายเนื้อเรื่องเนี่ยทุกตัวละครเนี่ยคุณอินได้หมด มันไม่มีหรอกเกมไหนที่แบบ ทำมาขนาดนี้บิวขนาดนี้เนี่ยแล้วคนจะไม่รักตัวละครถ้าเขาบิวขนาดนี้นะ ตัวไหนก็ตามเนี่ยเขาบิวเนื้อเรื่องมาดีนะเราก็ชอบตัวนั้นอย่างผมเนี่ย ชอบเจซิกผมรอนานแล้วนะยังไม่มาสักทีแต่เจอเนื้อเรื่องกวนอีเข้าไปผมก็เอ้ยโอเคชอบน้องน้องน่ารัก happy ครับเปิดได้หรือจงลี่ผมก็ชอบเนื้อเรื่อง เห็นปะตัวละครเนี่ยความสามารถเป็นเรื่องรอง บทบาทและเนื้อเรื่องต่างหากครับที่ทำให้เป็นแก่นที่ทำให้เราอยากเปิดตัวละครนั้นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ต่อให้ ตัวละครนั้นน่ะ เก่งหรือไม่เก่งก็ตามถ้าถูกใจ artwork โมเดล 3D เนื้อเรื่องบทบาทเราก็เปิด แล้วมันจะเก่งไปเกมก็ไม่พังมันจะอ่อนแค่ไหนเราก็ใช้งานผ่านเกมได้ครับผมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันวัดกันที่ว่าเราปั้นตัวละครนั้นดีหรือเปล่ามีหลายคนมากที่ใช้ตัวละครแค่4ดาวผ่านคอนเทนต์ยากๆของเกมได้ ดังนั้นตัวละครที่เก่งเกินไปก็แค่ช่วยให้เราผ่านคอนเทนต์ยากๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองไม่ได้ทำให้เกมพังเคลียร์ป่ะ ถ้าวันหนึ่งเกมพังนะ เพราะว่าตัวละครเก่งเกินไปนะ มาคอมเมนต์ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะ กดลบคลิปให้โอเคป่ะตามนั้นเลยสำหรับคลิปนี้ครับป๋าละขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการคุยเล่นกันชินแล้วเจอกันถูกใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไว้มีอะไรอยากคุยคุยได้ในคอมเมนต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย